สวัสดีครับพบกับผมนะครับ รุ่งทิวาฟาร์มนะครับ ไก่ไซง่อนพัฒนานะครับ วันนี้นะครับ นำพ่อพันธุ์ปลดละวางนะครับ มาเปิดแบ่ง FC นะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อสั้นสลับยาวนะครับ ลูกหน้านี่โคตรจัดเลยนะครับผม ตัวนี้จะมีปัญหาที่ขานะครับ เพราะว่า ตอนที่ ปล่อยเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ปล่อยรวมฝูงกับตัวเมียนะไม่รู้ว่า ไปโดนอะไรขาหักมานะครับ แต่ตอนนี้หายดีแล้วนะครับ หายมาเกือบประมาณ 6-7 เดือนแล้วนะครับ ตัวนี้ สถิตินะครับ3ไฟนะครับ ตีเชิงอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ ทำพ่อพันธุ์ได้อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้น้ำหนักปล่อยเต็มที่ 3.3 กิโลนะครับ ถ้า FC นะครับท่านใดนะครับ สนใจไป นำไปทำพ่อพันธุ์นะครับ ผมเปิดแบ่งราคาเบาๆนะครับ 2,000 นะครับ รวมค่าจัดส่งนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ